เฮ้ยเร็วเดินดีเฮ้ยน้อง
เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไร
มึงเดินเร็ว
เนี่ยมันโหลดก็มันโหลดอยู่อะพี่เป็นไรอะพี่เรื่องมาก
เฮ้ย มันเดินเร็วไม่ได้พี่
ลาก่อนพี่เจอกัน
เฮ้ยผีมึงเก่งอ่ะกูไม่ได้หวั่นครับน้องทั้งนั้น
เชื่อ ว่า
ไม่สนอ่ะกูเดิน
วิ่งไม่ได้วะ
กูตาย
ๆ10 10 10 10 ล้อ V2 ป่ะเนี่ย10 ล้อ V2
นั่น อะไรอะพวกพี่ไม่ป้องปกป้องผมเลยอะอะไรอะพี่ผมเป็นน้องไม่ให้พี่ผมเป็นน้องไหมอะ
ไอ้ ไอ้ไปไหนละ
เฮ้ยพี่นัททำไมตามหลังมา
เฮ้ยมาเฮ้ยเจอกัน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 คนเจอกันคนเจอกันคนเจอกันมาเร็วไปก่อนมามา
กูกลัวกูก็กลัวไม่ได้กลัวครับไม่ได้กลัว
มาเร็วมาเร็วมาเร็วไปทุกคนไปรีบ
กลัว
อุ้ยเหี้ยแม่มึงไอ้ควาย
แม่มึงอะ ไอ้เหี้ยอันนี้กูตกใจจริง
ไอ้ป่า
ตกใจจริงตกใจจริง
พ่อมึงโออาร์มตามกูอุ้ย ไอ้ริว
บ๊ายบาย
หืม
บ๊ายบาย
อุ้ยพี่หลอกกูทำไมเอ้ยผีเฮ้ยมึงบ้าเปล่าไอ้ชาย อย่าตามศพผมเลยนะ
นั่นพี่นัทไอ้แบงค์รอดแล้วไอ้แบงค์เป็นนัทรอด ตู่พี่อ่ะเร็วเร็ว
ตัวตัว
เร็วพี่ต้องมาเร็วตู่ เอาที่กันอ่ะ
ผมอะตึงที่สุดในปัตตภีแล้วไม่เคยรับของแค่นี้ได้
ตรงก็ตายบอกมาก่อนอ่ะ ตรงก็ตาย
โอ้ยเหี้ยอะไร
ทางขวา
โอ้ยแม่งเอ้ยกูตายไอ้สัส
ไอ้เหี้ย ไอ้กูรอดอะไรอย่างงี้ ไอ้กูรอด
นี่ ตายเป็นเลโก้อีกแล้ว
อุ๊ยโอ้โหทางข้างหน้านี่กู
ไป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 
ไม่
เรื่องมาก
เป็นน้ำอ่ะ
ระวังรถ
มันเป็นน้ำ
ไปเลยตึกไปเลี้ยวขวาตึกไปเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายไปเอาผีเสื้อ
ขวาร้ายขวาร้ายซ้ายดีนะพี่
ไปขวาเลี้ยวซ้าย
ไปขวา กูมาทางขวาแล้วก็ตรงยาว
ขวาขวาร้ายซ้ายดีประจำพี่นัดร้ายตลอด
ตรงยาวเก็บ
นะ
ผีเสื้อซ้าย
อุ้ยริวไอ้ริวไอ้ริว้
ไอ
ฝากรอยยิ้มยังมีดวงดาว
เพื่อน
เบิกบาน
กูรัก
เออ
พี่น้อง
มีคนตาย
ไปเร็วไปเร็ว
ว่าอะไร
กูรักมึงนะไปเร็ว
ว่า อะไร
กูรักมึงนะ
แม่มึงอะ ผมเชื่อมั่นในตัวพี่พี่ชาย
ดีละเชื่อกูอะ ตายทุกคนไม่เคยมีคนรอดอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
กูเจอพี่ซันนี่แล้ว
เฮ้ย
อุ้ยแอบก่อนไหมแอบก่อนไหม
ไหน ไหน
ทำไมไฟมันไม่โหลดวะปิงปิงปะ เออปิงจัดอะ
มึงปรับกราฟิก low อ่ะ
กูก็ปรับโลเหมือนกันแบบ
ปรับ low ทำไมอ่ะไม่ปรับปรับสุดเลย
กลางเหมือนเดิม
ปรับสุดเลย
กูก็ปรับสุด
เออปรับ low ทำไมเฮียมันก็ไม่ความมันใช้
ปรับสุดโคตรตึงอ่ะ กลับไปที่จุดเกิดดีกว่า
อันนี้ไม่ยากจริงเฮีย
อยากจริงนะ
ต้องจำทางด้วยอะ
กลับมาจุดเกิดก่อนแล้วก็ ถ้าให้กูเดินนะ กูจะเลี้ยวขวา เพราะทางขวามันมีผีเสื้อ
เฮ้ย ถ้าเราเปลี่ยนเป็นไฟสีฟ้าๆถ้าเราเปลี่ยนไฟสีชมพูมันอาจจะชนะเราไม่ได้นะพี่เราต้องชนะทางอุ๊ยแม่มึงอะ
ไฟลั่น ไฟลั่น
เกือบ
มาอีกแล้ว
ไม่
อย่างเลย
ได้ตายไม่ได้ตาย <gasps> พี่มันไปทางนู้นแล้วพี่ไปวิ่งเลย <chuckles> ผีมานิวกลัวแล้ว
ริวมี น้องริวมีไฟลั่น
เอ้า ร้านพ่อร้านแม่ โอ้ต่อย พี่นัทไปไหนอะ
กูอยู่ทางออกเดี๋ยวกูรอ มึงหายยิน
ไปพี่ตัน ผมรู้พี่นำทางได้
พี่เขาจำได้แล้วพี่เขาเดินไปสอง
เออ
นี่
โอ้ย
ไป
อุ๊ยแม่มึงอะ
อะไรอะไร
มึงเห็นขาวๆไหมน่ะ